แอป AI ไหนสวยที่สุดในเทรนด์ตัวละคร Roblox ให้กลายเป็นชีวิตจริงฝากกดไลค์และติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ โดยพี่จะแบ่งเป็น 4 แอปด้วยกัน ChatGPT Gemini Meta AI และ Grok มาเริ่มกันที่ ChatGPT วิธีถ่ายรูปในการใช้ตัวละครแล้วก็แคปรูปตามตัวละคร Roblox ของเรา จากนั้นเข้าไปที่แอปกดบวกเพิ่มรูป ใส่ prompt รายละเอียด ซึ่งผมจะทิ้งคอมเมนต์เอาไว้ให้ แล้วรอสักครู่ภาพก็จะออกมาแบบนี้ ในรถ ChatGPT ถ้าใช้ prompt ละเอียดนี่คือสวยมากเลยนะ อันนี้ให้ 9 เลยครับ แอปต่อไป Gemini แล้วก็เพิ่มรูปและใส่ prompt รายละเอียดลงไป ซึ่งแอปนี้จะใช้เวลาแค่ไม่นาน ก็ได้อยู่นะ แต่แอบคล้ายเหมือน Charli XCX ผสม Addison Rae และ Taylor Swift เหมือนมายำรวมกัน ก็ให้ 8.5 แล้วกัน แอปที่ 3 Meta AI ใส่ prompt ลงไปผลคือ
โอ้โหแต่ละรูปถามจริง What the โอเค
อ่ะให้ 5 และแอปสุดท้าย Grok แอปนี้จะทำไวกว่าหลายเท่ามากกว่า Gemini หรือ ChatGPT ผลออกมาก็
โอ้ยไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เหมือนยืนถ่ายรูปแล้วแบบอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งใน backroom แบบ what
อันนี้ให้ 4 สรุป ChatGPT ชนะ